คลุกวงในกับรองอ๊อดสารคามวันนี้มาเปิดใจโปรโมเตอร์ป้ายแดงเวทีมวยลุมพินีครับ วงการมวยจะเข้าสู่ยุค New Normal ผู้นี้ครับจะเป็นผู้ที่มาพลิกมิติใหม่วงการมวยลุมพินี คุณชายชุมพวงหรือว่าคุณชายโกสปอร์ต
ครับ
อยากจะให้แนะนำตัวนิดนึงครับว่าเป็นใครมาจากไหนครับ
ชื่อสิทธิรุจน์ เสถียรจารุพงศานะครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อชายนะครับเป็นคนอำเภอชุมพวงนะครับ
อืม ครับ
ก็คนในวงการมวยนะครับเขาก็จะรู้จักในนามของชายชุมพวง
ฮะ อื
นะครับทำทำธุรกิจทำธุรกิจเป็นหลักเลยนะครับ
ม ครับผม เป็นหลักเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงได้ก้าวเข้ามาเป็นเอ่อเข้ามาวงการมวยทั้งทั้งที่เป็นนักธุรกิจ
จริงๆผมมองผมมองมวยเป็นธุรกิจ
อืม
นะครับอาจจะหลายคนก็อาจจะมองมวย
ครับ
อาจจะมีบางกลุ่มนะครับที่มองมวยว่าเป็นมวยเป็นการพนัน
อืม
แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองมวยตั้งแต่นาทีแรกที่ผมเข้ามาในวงการมวยนี้ผมมองว่ามวยคือธุรกิจนะครับมันสามารถที่จะมันน่าจะทำธุรกิจต่อยอดได้อะไรเงี้ยผมก็เลยเข้ามาในวงการมวย
ครับ ครับ อ๋อ อืม อ๋อ เป็นคนที่ชื่นชอบมวยมาตั้งแต่เด็กๆหรือเปล่าครับ หรือว่ายังไง
ถามว่าชอบไหมชื่นชอบมากครับ
ครับ อืม
คือถ้าเป็นกีฬา
ครับ
กีฬาในประเทศไทยเนี่ยที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือเป็นมวยไทย
ฮะ ครับ อ่า
ครับ
ครับผม
น่าจะฝังอยู่ในเส้นเลือดละ
โอ้โห
ครับ
ครับผม
ผมเข้ามาอยู่ในวงการมวยสิบเจ็ดปี
เข้ามายังไง ตอนแรกเลย
เข้ามานาทีแรกเลยเนี่ย
ครับผม
คือผมทำธุรกิจอยู่ตัวหนึ่ง
อ่า
นะครับผมมีโรงงานผลิตเนื้อเยื่อกระดาษ
อ่าครับ
แล้วทีนี้มันมีมันมีเศษเหลือวัสดุที่มันเป็นจากเปลือกไม้
อืม
ผมก็เลยเอาเปลือกไม้นะครับมาแปรรูปเป็นปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ทีนี้เราก็เลยมองว่าปุ๋ยเนี่ยอยากจะโฆษณาในทีวี
อ๋อ อืม
ก็คือช่องเจ็ดเลยอันนี้คือเป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายแรกที่ผมมองเลยคือช่องเจ็ด
อ๋อ ครับ ครับ อ่า
ผมก็เข้ามาเข้ามาติดต่อที่ช่องเจ็ดในเวลาช่วงหลังช่วงประมาณสิบกว่าปีเนี่ย
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าค่าโฆษณาช่องเจ็ดนี้แพงมากครับโอ้โหแพงแพงจนแบบว่าพอไปคุยแล้วรู้สึกหมดหวัง
เท่าไหร่ครับ โอ้โห โอ
หมดหวังเลยรู้สึกว่าโอ้โหแพงแล้วแล้วเราไม่สามารถที่จะไปจับต้องได้เลย
้ ครับ อืม เคยเข้ามาสนับสนุนมวยด้วย ที่เวทีมวยลุมพินี
จนผ่านมาเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มเข้าไปสนับสนุนค่ายมวยตามบ้านนอก
อ่าครับ
ไปสนับสนุนเด็กแล้วก็เริ่มไปใช้
อืม
ชื่อค่ายเป็นแบรนด์สินค้าเราเพื่ออยากให้เข้ามาในตลาด
อื ม ครับ
เข้ามาให้ให้สินค้าเรานะเข้ามาในตลาดมวยให้ได้
ครับผมศึก ดี ซี ที World จำได้ไหมฮะว่ามายังไง
หลังจากนั้นเสร็จมาปุ๊บผมก็ก้าวเข้ามาเป็น
ครับ
ไปจัดมวยอยู่ที่สนามมวยลุมพินี
อืมครับ
อยู่หนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับ
ครับ
ก็คือตอนนั้นก็ใช้ชื่อศึกเป็นชื่อบริษัทนะเป็นดี
อืม
ซี พี World มวยไทยซุปเปอร์ไฟท์
ครับ
ครับก็ถ่ายทอดทางทีวีช่องห้า
อืม
ถ่ายทอดออกไปทั่วโลกตอนนั้นผมก็ทำมาอยู่ประมาณปีปีปีหนึ่งครับใช่
ปีหนึ่ง ปีปีหนึ่งนี่พอทำปีหนึ่งแล้วก็หายไปเลย
จริงๆไม่ได้หายครับ
ครับผม
ฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากผมเข้าไปเข้าไปอยู่ใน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 ลุมพินีกลายไปเป็นโปรโมเตอร์จัดมวยที่นั่นแล้วนะ
ครับ
ไปร่วมกับทางโปรโมเตอร์อื่นนะครับจัดแต่ถ่ายทอด
อื มครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราไปเห็นเราก็คือ ภาพสัญญาณโทรศัพท์ภาพสัญญาณภาพที่มันออกไปเนี่ย
ครับ
มันมัน delay นานมากประมาณยี่สิบกว่าวินาที
อ๋อ อืม
ซึ่ง ผมก็เราเป็นนักธุรกิจเราก็มองว่าเอ้ยตรงนี้เราเราก็มาพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียให้คนที่อยู่ทางบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ดูภาพพร้อมกันกับในสนาม
โอ
เราจะทำยังไงผมก็ได้
้
ทำงานวิจัยแล้วก็
ครับ
ลงทุนแล้วก็พัฒนาแพลตฟอร์มนี้มาประมาณใช้เวลามาเป็นปีเหมือนกันแล้วจังหวะมาอยู่ในช่วงโควิดพอดีเลย
อืม อ๋อ
ผมก็เลยได้เร่งพัฒนาตรงนี้มาก็กลายเป็นว่าวันนี้เลยเกิด
ครับ
Go Sport ขึ้นมา
อ๋อครับผม
เป็นตัว Go Sport อ่าเป็นเทคโนเทคโนโลยีที่ถ่ายทอดสดใช้คำว่าเป็นเทคโนโลยีแบบ
อืม
low delay
อ่า
ให้สัญญาณภาพ delay เพียงหนึ่งวินาทีน่าจะเร็วที่สุดในโลกณเวลานี้ครับ
โอ้โห ตอนนี้โกสปอร์ตเนี่ยมีถ่ายทอดช่องไหนบ้างอะไรยังไง
ณเวลานี้คือผมร่วมกับทางป๋าชุนเกียรติเพชรนะครับซึ่งทุกรายการที่ป๋าชุนจัดอยู่ผมก็สนับสนุนแล้วก็เข้าไปถ่ายทอดจริงตลาดนี้ของผมมันเป็นตลาดต่างประเทศนะครับผมผมมีการส่งสัญญาณตัวนี้ไปทางต่างประเทศทั้งจีนและก็ทางยุโรปก็มีของเชฟบุญธรรมนะครับ
ครับ อืมครับ ครับ อ่า อ๋อครับผม ครับ อ่าเห็นว่าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโปรโมเตอร์มวยเวทีลุมพินีจากทางนายสนามมวยเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากจากผู้ใหญ่นะครับที่ท่านนายสนามนะครับ
ครับ อืม ครับ ฮะ
ก็ท่านอาจจะมองเห็น
อืม
ศักยภาพหรือหรือมองเห็นอะไรในตัวในตัวเรานะครับท่านก็เลยได้แต่งตั้งผมเป็นโปรโมเตอร์ประจำซึ่งผมก็จะมีกำหนดการจัดมวยที่สนามมวยลุมพินี
ครับผม อืม ครับ ครับ อืม
แมตช์แรกวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับซึ่งตรงกับวันเสาร์ซึ่งจะเป็นรายการถ่ายทอดสดผ่าน
ครับ
โกสปอร์ตแล้วก็ต่อช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม
อืม ครับ
จนถึงสามทุ่มแต่รูปแบบเปลี่ยนจากรูปแบบเดิมๆที่ที่เขาเคยเขาเคยทำมานะครับ
อืม ครับเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
ซึ่งที่เปลี่ยนเนี่ยก็คือ ตอบสนองนโยบายทางผู้ใหญ่นะครับทางนายสนามแล้วก็ทางผู้ใหญ่
อ่า ครับ
ซึ่งจะไม่อยากให้มี การพนันในในสนามมวยลุมพินี
อื มครับ
ฉะนั้นเนี่ย ด้วยด้วยความที่เราเป็นนักธุรกิจเราทำธุรกิจ
ครับ
ทำเกี่ยวกับพวกคอนเทนต์นะครับเราก็เลยได้ผลิตคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งขึ้นมาก็คือ
ฮะ
ชื่อลุมพินีโกสปอร์ตเวิลด์มวยไทย
อันนี้คือชื่อศึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นชื่อคอนเทนต์เป็นชื่อรายการเลยครับเพื่อ
อืม ครับ
คอนเซปต์ก็คือเราจะการถ่าย สร้างคอนเทนต์นี้มาคือใน รูปแบบของการชกมวยสามยกแล้วก็เป็นมวย
อืม
entertainment
ครับมีอะไรหนักใจมากไหมเพราะว่าเป็นการเป็นการก้าวเข้ามาเป็นโปรโมเตอร์มวยลุมพินี
วันนี้คือเรามองว่าหนึ่งผมเป็นนักธุรกิจ
ครับ
นะครับแล้วก็เราทำคอนเทนต์เราก็น่าจะมีเรียกว่าเราสามารถที่จะสร้างทีมงานแล้วก็มีทีมงานที่มืออาชีพเข้ามาบริหารแล้วมามาจัดการในส่วนของตรงนี้อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยผมมาทำทำทำมวยเนี่ยก็คือต้องบอกว่าอันดับแรกเลย
อืม อ๋อ ครับ
ผมไม่แข่งขันกับใครเลย
อ๋อครับ
กับโปรโมเตอร์
อืม
ทุกทุกโปรโมเตอร์ที่มีอยู่นะครับก็คือผู้ใหญ่ทุกท่านเนี่ยนะครับหนึ่งเราไม่เราไม่แข่งขันกับใครแล้วเราไม่ไปไปไปมีปัญหากับใครเลยผมก็สามารถที่จะไปหาผู้ใหญ่โปรโมเตอร์แต่ละท่านเพื่อจะขอมวย
ครับ อ่า อืม ครับ อืม
ดีๆนะครับขอมวยที่มีชื่อแล้วมาต่อยในศึกของเราซึ่ง
ครับ อืม ครับ
การจ่ายค่าตัวเนี่ยผมจ่ายสมน้ำสมเนื้อใกล้เคียงกันกับที่ปัจจุบันที่ได้กันรับรับกันถ้าหลักเงินแสนผมก็จ่ายผมก็จ่ายเงินแสน
โอ้ ครับก็นี่ก็คือน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมกับแฟนมวยชาวไทยที่จะได้เห็นมวยต่างศึกต่างสายด้วยนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้นะว่าปัจจุบันเนี่ยมวยไทยกับการพนันเนี่ยมันมันเหมือนกับเดินไปควบคู่กันไปทางลุมพินีที่ไม่ให้มีการขายตั๋วให้กับเซียนมวยแต่ว่าจะขายตั๋วให้กับชาวต่างชาตินะครับผมตรงตรงนี้เนี่ยได้ได้มีการแก้ปัญหาอะไรยังไงบ้าง
ให้มองเป็นสองเรื่องนะครับว่ากลุ่มคนดูมวย
ครับผม
entertain กับกลุ่มคนดูมวยเล่นพนัน
อืม ครับ
ให้ให้มองสองมุมต่างประเทศส่วนใหญ่เขาจะมองในเรื่องของการ entertain
ครับ
นะครับแล้วก็บ้านเราตอนนี้เราก็ต้องทางนายสนามเองท่านผู้ใหญ่เองเขาอยากจะให้ลุมพินีกลับมาในรูปแบบของ ในสนามก็คือการห้ามเล่นการพนันใช่ครับก็คือให้ตอบสนองนโยบาย
อืม อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยอย่างมุมมองของผมเนี่ยผมเชื่อว่ามันทำได้
อืม
ก็กลุ่มคนที่จะเข้ามาดูก็คือในดูในเรื่องของ entertain
ครับ
แต่กลุ่มคนมวยที่ดูแล้ว ยังมีในเรื่องของการพนันขันแข่งกันอยู่เนี่ยมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่เราต้องมีอะไรที่ support ให้กับเขาให้ให้ได้ก็คือเช่นอะไรครับ
อ่าอ๋อครับ ครับ
วันนี้ครับระบบไอ้ตัว Go Sport ที่ผมเชื่อว่าตอบสนองเขาได้เพราะว่ามันเป็นการดูแบบ
อืม อืม
real time
ครับผมไม่มีไม่มีไม่มีรีเลย์
จริงๆนะครับ หนึ่งวินาที
โอ้โหหนึ่งในวินาทีเนี่ยคือประมาณนั้น
ใช่ครับถ้าตัวทีวีก็ประมาณยี่สิบห้าวิ
โอ้โห
แต่ถ้าเป็น
ครับผม
พวกแพลตฟอร์มโซเชียลของต่างประเทศ
ครับผม ครับผม
ก็ประมาณสามสิบห้าวิ
ฮะนี่ก็เป็นการตอบโจทย์ให้กับเซียนมวยด้วยที่ผ่านมาจากอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตเนี่ยอยากจะให้ วงการมวยไปสู่ทิศทางไหน
จริงๆไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงนะครับ
อืม
มากอยู่แล้วเพราะว่ามันสามารถที่จะพัฒนาได้นะครับเพราะว่ามันอย่าไปอย่าไปพัฒนาให้มันด้อยลงเพราะว่าการพัฒนามันต้องมันต้องให้มันดีขึ้น
อืม ครับ อืม
เรามองว่าจากนี้ไปเนี่ย
ครับ
โลกของออนไลน์จะเข้ามาแทบจะเต็มเต็มรูปแบบคนที่เข้าไปสนามจริงๆจะเริ่มน้อย
อ๋อ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีระบบที่จะมา support ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าลำบากการลำบากเนี่ยไม่ใช่ลำบากเฉพาะโปรโมเตอร์นะครับ
ครับ
มันลำบากตั้งแต่รากหญ้าก็คือตั้งแต่ค่ายมวยเลย
อืม
เด็กเคยต่อยมวยจากเคยมีรายได้ที่จะต้องเติบโตมีรายได้เป็นเงินแสนเลี้ยงครอบครัว
ครับ
ผมเชื่อว่ามันจะถูก disruption ไปหมดเลย มันจะถูกหายหายไปโดยแบบปริยายเพราะว่าเมื่อไม่มีรายการต่อย
อืม
ไม่มีรายได้ก็ไม่รู้จะซ้อมไปไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับ
อืม ครับ
จากช่องโกสปอร์ตที่ผมถ่ายทอดไปนะเวลานี้นะครับ
ครับ
คนดูมวยในประเทศไทยที่ผมเชื่อว่าสูงสุดเลยผมให้สูงสุดเลยในต่อต่อนัดเนี่ยรวมทั้งออนไลน์รวมทั้งทีวีนะครับผมให้สูงสุดเลย
ครับ
สองล้านคนแต่ต่างประเทศไม่ใช่นะครับต่างประเทศเขาดูกันครั้งหนึ่งประมาณไม่ต่ำกว่าสิบล้าน
โอ้โห การถ่ายทอดทางช่องโกสปอร์ตที่ผ่านมาเนี่ย ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ผลตอบรับที่ผ่านมาต้องบอกว่าดีมากครับจริงๆดีดีดีมากๆเลยนะครับ
อืม อ๋อ
ยิ่งตัวต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาได้รับชมสัญญาณภาพที่มันพร้อมกันกับทางเวทีเนี่ยเขาก็รู้สึกมันมันรู้สึก
ครับ
Amazing มากนะครับนี่ครับเป็นช่องทางช่องทางหนึ่งครับตรงนี้ผมจะผมอยากฝากทางผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่
ครับ อืม ครับ
อยู่ในในวงการมวยนะครับคือจริงๆอย่างที่ผมบอกครับว่าผมเข้ามาทำธุรกิจมวยเนี่ยเราผมไม่ได้มาที่จะแข่งขันกับใครอยู่แล้วนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะนำเด็กของเราเนี่ยครับ
อืม ครับ
สู่ถึงตลาดโลกได้อย่างแท้จริงเลย
อืม ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ ผมมีคู่ค้าที่อยู่ในประเทศจีนนี้สามรายแล้วก็มีฝั่งยุโรปที่ประมาณเจ็ดราย
อืม อ๋อ
ซึ่งตรงนี้มันเป็น ที่จะที่ที่เราจะทำต่อยอดได้ก็คือเราจะเอาเด็ก
ครับ อืม
มวยไทยของเราเนี่ยนักมวยไทยของเราเนี่ยคือโกอินเตอร์ก็คือไปต่อยแล้วก็อาจจะได้มีการต่อยได้จำนวนหลายคนมากขึ้น
ครับ อ๋อ อืมครับ
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็มีการไปต่อยอยู่แล้วแต่ว่ามันก็น้อยก่อนที่จะได้ไปต่อยแต่ปัจจุบันอุตสาหกรรมมวยเนี่ยวันนี้เราต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมมวยเนี่ยมันถูกบรรจุเป็นกีฬาโอลิมปิกไปแล้ว
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมองว่านี่คืออุตสาหกรรมนี่คือธุรกิจมวยที่มันจะนำพา เด็กไทยเนี่ยครับก้าวสู่ถึงระดับโลกได้อย่างแท้จริง
อืม
ต่างประเทศเขาชื่นชมมวยไทยมากซึ่งปัจจุบันเนี่ย
อืม
คู่ค้าผม partner ผมรายหนึ่งที่อยู่ประเทศจีนเนี่ยเขามียิมอยู่ในประเทศจีนนี่สองร้อยยิม
ครับ อา
ซึ่งถามว่าเขาต้องการอะไรวันนี้เขาต้องการเทรนเนอร์ที่มีคุณภาพ
ครับ
เทรนเนอร์ที่มีคุณภาพมาจากไหนครับในโลกนี้ ไม่เกินประเทศไทยไม่มีไหนไม่มีชาติไหนในประเทศ
อืม ครับ
เท่าประเทศไทยแล้วฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมองว่านักมวยของเราที่อายุมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับได้ถูก
ครับ
กลุ่มคนกลุ่มนี้เขามีฝีมืออยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมอยากจะ
อืม
ต่อยอดไปถึงให้เขาไปมีเงินเดือนครูมวยที่อยู่ต่างประเทศตอนนี้เงินเดือนเป็นแสนนะครับรองออส
ครับ เออเสี่ยชายมีอะไรจะบอกกับคนวงการมวย
อยากจะบอกทางวงการมวยนะครับทั้ง ทั้งทุกภาคส่วนแล้วกันนะครับ รักกันครับแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาสร้างนักมวยของเราให้ไปสู่ระดับโลกผมขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำพาเรื่องราวดีๆทั้งหมดนี้นะครับสู่สายตาคนทั้งโลกด้วยเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ฉะนั้นเนี่ยนะครับใช้เทคโนโลยีที่เรามีอยู่นะครับให้เต็มที่สื่อสารให้กับคนทั้งโลกได้รู้จักแม่ไม้มวยไทยให้มากขึ้นฉะนั้นเนี่ยนี่คือช่องทางที่จะนำพามวยไทยก้าวสู่ระดับโลกอย่างแท้จริงครับ
หลังจากที่ได้รับฟังวิสัยทัศน์ของเสี่ยชาย สิทธิรุจน์ เสถียรจารุพงศาแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจว่าเหตุใดสนามมวยลุมพินีจึงได้คัดเลือกให้เสี่ยชายเป็นโปรโมเตอร์เวทีมวยลุมพินี รอสารคามขอเป็นกำลังใจให้กับเสี่ยชายในการสรรสร้างวงการมวยต่อไปครับ คลุกวงในสัปดาห์หน้าจะเป็นใครนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปครับวันนี้ขอบคุณคุณหนึ่งตนอถ่ายภาพรอสารคามต้องลาไปก่อนจังพอกันไหมซ้ำไปดีครับ